ศิลปินเกาหลีของผมคนนี้เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่เป็นผู้ชายหล่อมาก
ไม่ใช่
ผู้ชายหล่อทุกคนแม่งหล่อหมดเลย
ทุกคนเลยนะ
ของผมอ่ะเขาเคยอยู่ Girl Generation ใช่หรือไม่
เขาเคยเต้นเพลง
ไม่ใช่เขาเคยเอาเคยหรือเปล่านะไม่รู้
Girl Gen
เอาแล้วเอาแล้ว
เหมือนกันนะ บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่
อ่าวันนี้นะครับอยู่กับพวกเราบา
อ๋อ
มา มา
วันนี้เราทำอะไรครับวูคอง
สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ ผมคือใคร
ไอ้แบบผมคือใครมันมีไปสอง อี พี แล้วแต่ อี พี สามเนี่ยเราผมคือใครเราจะเปลี่ยนกติกาไปตลอด
อ่ะแล้วผมคือใครในวันนี้ไปดูกติกากัน
ว้าว
กติกาผมคือใคร ทั้งสี่คนต้องหาตัวตนของคนบนหัวให้ได้ แต่ในครั้งนี้จะไม่มีการจับเวลาใครรู้แล้วต้องตอบได้เลย
ตอบเลย
ถ้าตอบผิดจะต้องโดนลงโทษ แต่ยังสามารถตอบได้เรื่อยๆนะ
นี่แน่นี่แน่ โอเจ
ใค็รที่หาตัวตนไม่ได้เป็นคนสุดท้ายจะต้องโดนลงโทษ
บ โอ้โห
โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ย อ่า
อ่
เนี่ยโอ
อ่ายัง้ไง
า
ย
ยังไง
วันนี้ก็สู้กันอย่างเต็มที่
เต็มที่คือ
อ่า
Okay.
ถ้าใครตอบได้เนี่ยก็ตอบมาเลยนะไม่มีจับเวลาแล้ว
ได้ได้ไม่มีปัญหา
อ่า มาได้เต็มที่เลย
แต่ถ้าใครตอบแล้วตอบผิด
ผิด
ตอบผิด
อ่าโดน
โดนจะมีคนมาตีนะครับ
ใช่
เปิดตัวผู้สังหารของเรา
มาเลย เช่นจากเรสเกิล
พร้อมไหมวันนี้พร้อมตีพวกกูเลยใช่ไหม
พร้อม ได้
อ่าตียังไงถ้าตีถ้าตีจะจะแรงประมาณไหน
ไหน เฮ้ยเบาไป
เบาไป
เบาไปเอาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเอาคนอื่นเลยนะ
มึงลองมานั่งมึงลองมานั่ง
เออดูดูเป็นตัวอย่าง
ลองมานั่ง อันเนี้ยมันดูแรงแต่มัน
อ่า
เออมันไม่เจ็บ
แต่มันไม่เจ็บ
โอเค
อ่าดูนะ
มึงต้องลองดูนะ มันไม่เจ็บหรอกไอ้พวกเนี้ย
อยู่ที่ว่ามึงจะเลือกตีตรงไหนก็ได้
ใช่
อ่า
แต่แค่อย่าตีตรงคอ
โอเค
ใช่
จะหัวหรือจะตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่า
อุ้ยเจ็บไหม
อ่า
ไม่เจ็บ
อ่า
โอเค
ดูตกใจ
พร้อมแล้ว
หลับตาให้แปะให้
รอบที่หนึ่ง
อ่ะอ่าเริ่มจากไอ้ก้า
เอ่อเป็นการ์ตูนที่เป็นต่อสู้กัน
อุ้ยต่อสู้นะเรื่องนี้ต่อสู้ใช่ครับเรื่องนี้ต่อสู้มาก
มีฉากมีฉากสงครามอ่ะมีฉาก
ต่อสู้
เออ
สงครามอ่ะ
เรื่องใหญ่อ่ะ
เออเรื่องโหเด็กร้องไห้ได้เรื่องเนี้ย
เออ เออ
เดี๋ยวให้กำลังงง
ว่าออกตอนจบซะด้วย
ของผมเนี่ยเป็นเป็นการ์ตูนอนิเมะใช่หรือไม่
อันนี้เขาเรียกอนิเมะปะ
ใช่ ใช่
ของผมเนี่ย เคยฉายในช่องโมเดิร์นไนน์ทีวี
ใช่อุ้ยเฮียรู้ได้ไงอ่ะ
ตอบเลยปะ
ตอบเลยป่ะตอบไม่ได้ตอบได้
ไม่ต่อไม่ต่อตาต่อไปตาต่อไป
จากที่ดูบนหัวเนี่ยน่าจะเป็นการ์ตูนกันแล้วทุกคนตอนนี้ของกูเนี่ยเป็นการ์ตูนฝรั่งใช่ไหม
เออ ไม่ใช่การ์ตูนเนี้ยมึงเคยดู
อ่า
อ่า
แล้วของผมเนี่ยเขานำเรื่องด้วยตัวละครสองตัวใช่ไหม
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียว
เออเดี๋ยวนะการ์ตูนของผมเนี่ยเป็นมังงะก่อนค่อยมาทำอนิเมะใช่หรือไม่
ตัวเดียว ตัวเดียว
เออไม่แน่ใจ
เอา
อาจอาจจะใช่
มึงครับตอบผมไม่ได้อะ
อาจจะใช่ไงก็พูดอยู่นี่ไงอาจจะใช่
ของผมเนี่ยเขาเป็นนักสืบใช่หรือไม่
ใช่
จบแล้ว มึงโดนกูตีแน่
การ์ตูนของผมเนี่ยเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่
โอเค
การ์ตูนของผมเนี่ยเป็นพระเอกกล้ามใหญ่ๆใช่ไหม
โอ้เขามีกล้ามใช่ครับเขามีกล้ามพระเอกพระเอกแบบว่า
เออพระเอกพระเอกเขาแบบ
ยิ่งใหญ่เท่
คอยคอยช่วยเหลือนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเก่งแก
จริง
ใช่
อืม
การ์ตูนของเอ้ยขอตอบครับ
อะ
อาจารย์โกโจครับ
โจ
เดี๋ยวเรื่องอะไรวะ
อะไรวะเรื่องอะไรวะ
โจจุสึไคเซนไง
ขอผมขอตอบครับ
ครับ
โคนันยอดนักสืบตัวจิ๋ว
อ้าวเรียบร้อย
เออเติมเติมลองไงนะ
เออร้องไงวะ
หนึ่งสองสาม ถูกต้อง
เอ้า
เก่งมากครับ
ดูแล้วตีทำไม
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมาก
ถูกต้อง ตัวละครผมเนี่ยมีตัวสีฟ้าใช่ไหม
มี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 ใช่ใช่ผมจำได้
มีใช่ครับ
ตัวละครเอกเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
นะ
เด่นมาก
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าด้วย
ตัวละครของผมที่อยู่บนหัวของผมตอนนี้อยู่ในเรื่องวันพีซใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวละครของผมคนนี้เขาใส่แว่นไหม
ใช่
ใช่
ตัวละครผมผมสีเหลืองใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ครับ
บางเวอร์ชัน
อาจจะมีหงอกบ้าง
ตัวละครของผมอยู่ในเรื่องวันพันแมนใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อะไรมาอ้าวจะไล่มาก็รอรอบมา
ตัวละครของผมนี้ชอบพูดว่าโดเรมอนช่วยด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เอ้ย ไม่ไม่ใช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 ่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวละครของผมเนี่ยชอบพูดว่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะมาลงท่านนี้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวละครผมเนี่ยอยู่ในเรื่องอยู่ในเรื่องผู้หญิงผมสีเหลืองใช่
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถามแล้วอ่ะ
ตัวละครของผมเนี่ยเคยถ่ายในช่องเก้าบนหน้าทีวีไหม
เคย
เคยอะไร
เคย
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 ตัวการ์ตูนช่องเก้าของผมเนี่ย
ใช่ไหม
อะไรนะตัวการ์ตูนช่องเก้าของผมเนี่ยคืออะไร
ของของกูช่องเก้าของกู
ตัวการ์ตูน
ยังไม่เคยถามเลยว่าอยู่ช่องเก้าหรือเปล่าเอาไปแล้วขโมยไปแล้ว
คิดเองเองซะงั้น
ตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาออกผจญภัยไหม
เขาไม่ได้ออกมาจนแทบแทบจะไม่ได้ออกมาจนภัยเลยเพราะว่า
เออ ไม่ค่อยได้ไปไหนอ่ะ
อ่าอยู่
เขาชีวิตเขาน่าสงสาร
น่าสงสารน่าสงสาร
บ้านอยู่บ้านละ ยาวอยู่บ้านละ
สโนไวท์ชัวร์
เฮ้ย
อุ้ย
ขนมไว้ใส่ขนมครก
อ่า โอเคอ่ะต่อเลย
ตัวละครของผมเนี่ยเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่
ใช่การ์ตูนช่องเก้าของผมเนี่ยนะเรื่องเนี้ยอยู่ในเรื่องหนูน้อยอาราเล่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะ
ขอตอบว่าซินเดอเรลล่า
ต้องรอเทิร์นใหม่
ผิดครับครับ
อ่ะไปไปไป หืมหืม
เชี่ยเอ้ยคือตัวอะไรวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ตัวเฮีย
ไล่มาไล่มาไล่ช่องเก้ามา
เฮ้ย
ไล่มา
การ์ตูนนี้เคยฉายช่องเก้าไหม
ไม่
ไม่ เนี่ยแหละเรื่องตลกที่กูจะบอกคือว่าถ้าเขาไล่ช่องเก้ามาหมดทั้งเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ถูกไม่ได้ใส่ช่องเก้า
ผมขอตอบครับ
อ่ารู้แล้ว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 
อ่า
หนูน้อยอาราเล่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อ
โอ้ ใบ
ง
ใบลึกเกิน ใบลึกเกิน
เอาเขาเขาถามมา
มัน
เหรอเขาถามว่า
ถูก
มันถามว่าไม่มันถามว่าอาราเล่แล้วมันก็น่าจะ
ขึ้นคีย์ไหมอ่ะ
จริงๆว่ามึงมึงถามถูกนะว่าผมสีเหลืองไหมสีเหลืองนี่เป็นอะไรที่เด่นมากเลยนะ
รู้แหละ อ่ามึง
ใช่
ถ้ากูมีเซเลอร์มูนก็เหลืองไปแล้ว
อ่าลองลองถามมา
ก็ก็จริงเซรามูนอ่ะ
ละอ้า
อ้าวมาแล้วเอาเลยเอาเลยถูกเลยอ่ะ
ขอตอบ
อ้าว
สามสองหนึ่ง
ลาพันเซลอ่ะ
ลาพันเซล
อ่า
เป็นคำตอบที่ ถู
เอ้ย
ก
อีคิวสั่งเคยไปแล้วไม่ใช่เหรอนี้
ยัง
ยังอีคิวสั่งไม่คุ้นเลย
นะ
สร้างไปไล่ไปเถอะช่องเก้าอ่ะ
โอชิกาซิโต จ้า
อ้าว
มันก็ไปแล้วไง
เนี่ยฝรั่งเขาไปแล้ว
เอ๊ะ มา
โอ้โหกูยอมเลยอ่ะ
โอ้โห ตอบเลยดีกว่า
กูยอมเลยดีกว่า
กล้าครับ
เขาเป็นอาจารย์ใช่ไหม
เหี้ยของ
ไม่ใช่แต่เขาหูอายุเทียบเท่าอาจารย์เลยนะ
กูไม่รู้เหมือนกัน
ขอตอบครับเออไม่เอาเลยว่ะเขาเนี่ยผมปะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
รู้แล้ว
ของผมเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
อ่า
คือมันรู้ว่าใครแต่มันคงตอบไม่ได้หรอก
ของผมเนี่ยเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมอันนี้คือเป็นเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เขาเป็นผู้ชายใช่ไหม
อันนี้ไม่ถามสองคำถามนะ
อ่ะ
จะถามอะไร
เขาอยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเหมือนกันด้วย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 กับทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่ะใช่
ใช่
เอาก็ใช่ทุกคนทุกคนก็เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกคน
โอเค
ทุกอย่างคุณคนอย่างมึงอะจริงมึงก็จริงมึงก็จริงก็จริงกันทุกคนอะ
มา ทุกคนก็เป็นทุกแฮร์รี่พอตเตอร์
ไปอะไรนะครับ
เออเขาอยู่ในฮอกวอตส์ใช่ไหม
เขาเคยเดินทางไปฮอกวอตส์ครับ
อ่าแสดงว่าเขาไม่อยู่ในฮอกวอตส์
เขาตอบครับอาจารย์สเนป
ใครนะใครสเนปสเนปเหรอ
อ่าผู้หญิงนะ
เออ
เดี๋ยวผมขอตอบคนหนึ่งเลยผมรู้จักอยู่คนเดียว
อ่า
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 นางเอกเอมมาวัตสันนี่แหละเดี๋ยวชื่อของเขาก็ชื่อ
อ่า
อ่ะครับ
เฮอร์ไมโอนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปนี่
เฮ้ยเหี้ยรู้จักแค่รอนเฮอร์ไมโอนี่และแฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้เหี้ยได้เฉย
อ่า
ตัวละครแฮร์รี่พอตเตอร์ของผม
ครับ
ทำ
ตัวเนี้ยเป็นผู้ชายใช่ไหม
ที่ยาก
ใช่ครับมา
อาร์ อาร์เขาเป็นพ่อมดด้วยใช่ไหม
ไม่อ่ะ
ไม่ได้เป็นอ่าคราวนี้ไม่ได้เป็นพ่อมดแล้ว
เขาเป็นผู้ชายใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่โอเคจะเพื่อความชัวร์
เขาเป็นนักเรียนใช่ไหม
เคยเป็นนักเรียนครับ
คือคือไม่คือไม่ใช่ครูอ่ะไม่ใช่พวก
เคยเป็นนักเรียนครับใช่ครับเคยเป็นนักเรียนอ๋อเป็นนักอ๋อไม่ใช่ครูหรือว่าไม่
ในเรื่องในเรื่องคือไม่ใช่ครูเป็นเป็นนักเรียน
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ไงเราบอกได้ไงว่าเคยเรียนที่ฮอกฮอกวอตส์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเคยเป็นนักเรียนไงแต่ในเรื่องเนี่ยเขาอาจจะเคยเป็นนักเรียนนะแต่ก็ไม่ใช่ถ้ามึงจะถามว่าตอนเออว่าเป็น
ใช่ ใช่
เขาเคยเรียนใช่ไหมเล่า
ใครวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเด็กเกิดมาก็ต้องเคยเรียนก่อนจะโตทั้งนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยเออว่ะหรือว่า
ตามมึงอะ
เขา อยู่บ้านใช่ไหม
ใช่ครับเขาอยู่บ้านเขาก็อยู่
เหี้ยเขาก็อยู่กันทุกคน
อยู่บ้านไอ้เออบางทีเขาก็อยู่บางทีเขาก็ออกจากบ้านนะ
แสดงว่าเป็นคนปกติแล้ว
เขาผมสีทองแล้วผู้หญิงชอบมากใช่ไหม
ไม่รู้แล้วอย่างเงี้ย
ใช่เออเออ
กูเนี่ยเขาเป็นตัวโกงใช่ไหม
ผมว่าโกงนะ
เออโกงใช่ครับโกงครับ
เขาอยู่ในเรื่อง Fantastic Beasts หรือเปล่า
ข้ามเรื่องได้ด้วยเหรอไม่ไม่มันมันเป็นจักรวาลเดียวกัน
จักรวาลเดียวกัน
จักรวาล
อ่าไม่ใช่แล้วอย่างนี้แสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงไม่มีใช่ไหมทำไมกูคุ้นจังวะ
นึกอยู่ ไม่ไม่นะ
ไม่น่าไม่น่าจะมี
โอเคไม่มีก็ไม่มี
มึงนึกถึงนากินีใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเนี่ยคอยช่วยเหลือเราแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ภาคหนึ่งใช่ไหมใช่ใช่ใช่
อืม ไงคือมันรู้แต่กูจำชื่อไม่ได้
เนี่ย
ขอตอบครับขอต่อยครับพี่
ใช่แล้ว
ขอตอบครับลอร์ดวอลเดอมอร์
แต่ต้องจำจำชื่อดิ เอ้ยใช่นะเนี่ยใช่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 
ใช่ใช่ ใช่
อ้าวกูถูกไหมเนี่ย
อ่ะต่อเลย
ถูก
โอ้
ไอ้เหี้ยโกงสัสๆ
อันนี้
อาจจะโกงอาจจะโกงตัวร้ายเนี่ยเขาเรียกว่าตัวร้ายเข้าใจไหม
อ่ะหนูว่าไงล่ะ
เขาคือคนที่เลี้ยงแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
อาจจะเคยเลี้ยงข้าวอ่ะ
คอยดูแลมีคอยดูแลเอ้ยใช่ป่าวะคอยดูแลใช่ไหม
เขาอยู่หลายบ้าน
เขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงแต่เขาอยู่หลายบ้าน
ใครวะไม่ได้อยู่ฮอกวอตส์
ผมว่าพี่รู้แล้วแต่พี่แค่จำชื่อไม่ได้
ไม่กูจำชื่อไม่ได้เลยคือแบบ
เออพี่รู้แล้วผมแพ้แล้วเนี่ย
ไหนพี่พี่พูดลักษณะเขามาจะได้ได้รู้ว่าเขารู้พี่รู้จริง
คือเขาเขาเป็นคนตัวอ้วนเขายาวๆใช่ไหม
อันนี้
ใช่
ใช่ใช่
ถามนะ อ่าใช่
ใช่
ก็กูรู้แล้วแหละว่าใครแต่กูจำชื่อไม่ได้แต่กูจำชื่อไม่ได้แค่นั้นแหละ
เออเขารู้แล้ว
คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยใครวะ
ไอ้เฮียไม่มีอ่ะ
อ่ะ
ยัง
ตัวละครนี้น่าสงสารมากร้องไห้อ่ะคือซีนนั้นร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องไห้กำลังงมอ๋อดอบบี้
อ่ะ
บอก
ข้อมูลที่ถูกต้องคือไอ้นี่นะเขาเป็นเอลฟ์ประจำบ้านของมัลฟอย
เขาเป็นเอลฟ์อันนี้ก็คือเขาเป็นเอลฟ์ที่อยู่บ้านมัลฟอย
อ่า
ใช่แต่กูอันนี้ตรงนี้กูไม่รู้เลยว่าใครกูกูรู้ว่าใครแต่กูจำชื่อไม่ได้เลย
แฮ่แฮ่แฮ่
แฮกิต
เออ
โอ๊ยจะแพ้แล้ว
จำชื่อไม่ได้
โดนแก
โอ๊ย
ยัง
โอ้ยเหี้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูทรงแล้วทางกูแน่ๆเลย้
แล ว
กูตายกูกูฆ่ากูเลยดีกว่า
ดูทรงแล้วทางกู
เขาตอบเอ้ย
อ่ะ
ผวาเลยยังกินผวา
อ่ะ
คนอื่นตามก่อนบ้างอ่ะพี่เริ่มก่อน
รู้
เขาตอบครับวินเทอร์เอสป้า
สามสองหนึ่งจบนะ
เธอเหรอ
ขอตอบครับ
อ่ะ
เจนนี่แบ็คพิง
อ้าวอ่าเอ้ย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 
อ่า
นี่เหรอเจนนี่เหรอเขาถามครับเขาถามก่อนสิ ดูจากหัวแล้วนี่น่าจะเป็นศิลปินเกาหลีศิลปินเกาหลีของผมคนนี้เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ครับ
ไม่ใช่เป็นผู้ชายหล่อมาก
ไม่ใช่
เขาเขาเขาถาม
ขอตายแล้วเยี่ยมดี
เขาถามครับผมไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลย
รู้รู้จัก
ผมว่าคนนี้ต้องเป็นแรปเปอร์แน่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือมึงบ่นถามหรือว่ามึงอะไร
เป็นแรปเปอร์ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่แต่เขาร้องเพลงเร็วนะ
ไม่ใช่ เขาร้องเพลงเราได้อยู่นะ
เออเพลงก็แบบ
เออเพลง
มานี่มานี่มามานี่มานี่มา
เพลงเขาออกมาตอนไหน
ดังตลอด
อันดับหนึ่งตลอดอันดับหนึ่งสวนแตงตลอด
ส่วนแตง
ให้งงพูดให้งง
สนใจคืออะไร
ไอ้เหี้ยไม่คิด
พูดให้งง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วยังติดใจสุด
เขา เขาทำสวนบอกว่า
พูดให้งงก่อนของผมเนี่ยเขาอยู่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment ใช่หรือไม่
ไม่รู้ว่า
มีวงอะไรบ้างอะอยู่ใคร
ตึกชมพูอ่ะตึกชมพู
มีวงอะไรบ้าง
ตึกชมพูตึกชมพูมีตึก
มีสวนกุหลาบไอ้เหี้ยประเทศไทยมีอยู่โอเคของผมเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังมากๆตอนอดีต
อ่า อุ้ยอดีตเขาก็ดังตอนนี้เขาก็ดังอดีตตอนไหนมึงต้องว่าอดีตตอนไหน
โอ้เออ เออเมื่อวานก็อดีตอ้าวดังจบแล้วจบแล้ว
เจน เจนสอง
อ่ะไอ้เมื่อวานก็อดีต
จบแล้วจบแล้ว
รู้แล้วผมรู้แล้วแต่ผมว่าแค่จำชื่อไม่ได้
เฮ้ยศิลปินชายคนนี้เนี่ยนะเขามีค่ายเพลงของตัวเองใช่ไหม
ใช่ปะ
ไม่ใช่
อ๋อกระดิก
ใช่
ใช่ก็ได้
แล้วกระดิกแล้ว
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เขาไม่ทำเพลงแล้วนะตอนนี้เขาเลิกทำเพลงไปแล้วถ้าวางมือไปแล้วอ่ะก็
มึงพูดดิกูงง
เป็นศิลปินเดี่ยวหญิงใช่ไหมใช่หรือ ใช่หรือไม่
ใช่ไหมใช่ครับ
อ่ะรู้แล้ว
เอ่อศิลปินผู้หญิงคนนี้เขาอยู่วงทวายใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ของผมอ่ะเขาเคยอยู่ Girl Generation ใช่หรือไม่
แต่ไม่ใช่แต่เขาเคยเต้นเพลงเกิร์ลเจน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเคยเขาเขาเคยเต้นเพลงเกิดเจนอยู่อ้าวเคยหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาชอบถอดเสื้อตอนร้องเพลงไหม
เขาก็เวลาเขาเหงื่อออกเขาก็ถอดเสื้อ ยังไงนะถอดยังไงนะ
ท่าอย่างนี้ด้วย
ยังไงไง
ไม่ใช่พี่ตูน
นั่งดีกว่า
เขาตอบพี่เขาชื่ออะไรวะ
อ้าวเอาเสียสิ
ไอยู
ถูกต้องไหมฮะ
ไอยูเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เย้
เขาอยู่ค่าย วาย จี ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ วายจี
อยู่แกมมี่
อาจจะอยู่ค่ายบัญชาเมฆ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยต่อย ข้อมูลผิดข้อมูลผิด ข้อมูลผิด
เอ้ยผมรู้จักไหมพี่ว่าเนี่ย
รู้จักมาก
รู้จักอ่าถามไปแล้ว
โอเคถามแล้วถามแล้วถามแล้ว
อ่า
ขอตอบครับอ่าลองตอบก่อน
อ่าอ่าลองตอบไปไม่เสียหาย
เขามีชื่อว่าเจปาร์คใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ว้า
โอ้ย
เย้
พอมึงพูดมาทีแรกกู
สองคนอีกแล้ว
มั่นใจแล้ว
แต่ข้อมูลจริงนะเขาวางมือแล้ว
ข้อมูลจริงนะเพราะว่าเจปาร์ควางมือจากการเป็นเขาจะไม่ทำเพลงแล้วแล้วก็จะไม่บริหารค่ายแล้ว
เหรอ ลอง
โอเค
อยากไปใช้ชีวิตส่วนตัวกับครอบครัว
ได้
อ่าแล้วค่ายก็คือให้คนอื่นขึ้นมาบริหารแทน
ใช่ใช่ให้มาบริหาร
ได้ครับ
ถือว่าเป็นข้อมูลคนดูว่าถือว่าเขาเป็นคนที่เกษียณได้ได้เร็วไหม
อ่า
ได้ครับใช่ครับ
อ่า
ประสบความสำเร็จแล้ว
เหลือสองคนนี้อีกแล้วครับผม
เอ้ย
เขา
กูก็ไม่น่ารีบ
เขาอยู่ เจ ว าย พี ใช่หรือไม่
เจอพีมีใครบ้าง
ใช่
อ่าใช่
อ่าโอเครู้แล้ว
โอเคเจนนี่แบ็คพิงค์เฮ้ยผมตอบไปแล้ว
ตอบไปแล้วผิด
เจนนี่เหรอเจน
โด
แล้วตอบกูด้วยผิดแล้วกูตอบกูด้วย
นี่เหรอ
เขาเป็นศิลปินต่างชาติที่ดังในเกาหลีใช่หรือไม่
ใช่
ใช่
รู้แล้ว
ลิซ่าแบ็คพิงค์
ผิด
ใช่ลิซ่า
แจ็คสังหวังครับผิด
ผิด
มาร์คตวนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตามผมก่อน โรเซ่แบ็คพิงค์
ถูก
เฮ้ยถูกเหรอเฮ้ย ผมไปไปก่อนเลย
ไอ้เหี้ยไล่มาจากครบวงเลยสัตว์
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาลองทายก่อน
โอ้โห คือมันหมดแล้วกับ
อ่ะ
กับมาร์คตวน
ผิด
เพชร
แบมแบม
เอ
เอ
อ
อ
โธ่
โอ้จบการเมนเกาหลี
ให้พวกกันให้เพื่อนได้เดินทางบ้างอะไรนะให้เพื่อนได้เดินทางบ้าง
ให้เพื่อนได้เดินเดินสบายบ้าง
พร้อม
พร้อม
ไอ้ป๋ายก็
อ่ะตาสุดท้ายครับ อ่า
อ่ารู้เลย
อ้าวไม่ได้มาเวลดิ
ป่ะ
ของผมเนี่ยเขาใส่เกราะเหล็กไหม
โอ้โห
โอ้ยถ้าเป็นภาพจำมันไม่ได้ใส่หรอกเอาผมเนี่ยเขายิ่งใหญ่ได้ใช่หรือไม่
ใช่
เรียบร้อย โอเค
ฮะอ่ะตอบก่อนเผื่อถูก
เอ่อ Doctor Strange ครับ
เฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยจริงปะเนี่ย
จริง
เกี่ยว
ถูกต้อง
เกี่ยว
กล้าตอบแล้วแหละ
ไอรอนแมน
ผิดสไปเดอร์แมน
ไปแล้วไปแล้วถูก
ยังไงมันก็ตอบไม่ถูกหรอกเชื่อกู
ทำไมอ่ะ
กูว่ากูอ่ะเป็นเทพสายฟ้าใช่ไหมใช่หรือไม่
ไม่ไหลตามกู
มาหลอกนี่เลย
จะมาหลอกถามอะไรกูมึงจะช่วยกับกูใบ้หรือว่ามึงจะมาวัดกับกูเลย
เอาดิลองดู
ไม่ได้นะ
เอาดิเอาดิอะไรจะช่วยกันจะจะใบ้หรือว่าจะเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยนะกูตอบใครไป
ไม่
กูตอบกูตอบฮักไปใช่ไหมกัปตันอเมริกา ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ของผมต้องเป็นโลกิโลกิโลกิ
กี่เหรอโอเคเหรอ
ไม่ใช่ใครวะ
อ่ะผมรู้ลองดูไอเสือดำ
แต่เสือดำคือใครพูดชื่อ
เสือดำคือเสือดำคือ Black Panther
Black Panther เหรอ
โอ้ยเฮีย
เออเออเป็นเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
อ่า
เป็นผู้เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนผิดพลาดแล้วนะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ก็คือมีเป็นผู้หญิง
อ๋อ
เออเออว่ะ
อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อ่าเอาเอา
เอาเอาเฮียอะไรตามมึง
เขาใช้เขาใช้พลังแบบว่าเป็นพลังเวทใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาจะเว้ย
เสียงลงแล้ว
กูต้องตอบให้ถูกก่อนมึงละสินะของกูเป็นเป็นผู้หญิงผู้ชายไอรอนแมนเหรอวะลำพึงลำพันนะ ไอรอนแมน
ตอนนี้ตอบเหรอ
ตอบ
ตอบอ่ะ
ตอบครับโอ๊ย
เดี๋ยวถามอีกรอบดีกว่าเดี๋ยว
เฮ้ยนะเหมือนโดนทำโทษเลย
ใช้พลังเวทสีแดงใช่ไหม
ใช่โอเคกูไม่ใช่ Black Pan มึงรอกูหน่อยนะรอกูหน่อยไม่ใช่ Black Panther ไม่ใช่ไอรอนแมนเป็นผู้หญิงผู้ชายได้
ไม่ใช่เป็นผู้หญิงผู้ชายได้
เออ
แต่
ไม่ใช่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายได้
คันปากอยากพูด
แต่ไม่ได้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายได้แต่
จะเป็นตัวตน
อ๋อกูรู้แต่กูจำชื่อไม่ได้
โอเค
อันเนี้ยกูรู้เมื่อกี้กูจะตอบคนนี้แหละกูจำชื่อไม่ได้กูเป็นผัวมึงกูเป็นผัวมึง
อ่า
君の虜になってしまえばきっと
เป็นผัวมันจริงหรือเปล่าอ่ะเป็นผัวมันไหม
ใช่
นี่มึงเฉลยแล้วนะ
เออเออกูเป็นผัวอ้าวมึงก็เฉลยกูนะใช่ไหมอ่ะกูเป็นผัวมึงเดี๋ยวตามกู
ตอบ
วิชั่นวิชั่น
โอเค
วิชั่นวิชั่น
โอ้ย
อ่ะกูตอบแล้วนะ
ตอบเลย
สกาเลตวิทครับ
โอเคเอากูตอบตัวอะไรวะไอ้เหี้ยมึงอ๋อมึงแกล้งกู
ผมต้องเป็นโลกิโลกิโลกิ
อ๋อไม่ตอบโลกี
ลงทุนอ่ะยอมโดนตีอ่ะ
เฮ้ยมึงโหดกันนะ
ใครตี
ไอ้ข้าโอ้ย
ใครตี
มึงอะไร
มา
ก็จบกันไปนะครับสำหรับเกมผมคือใครในวันนี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราบางระมาดขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ครับ ดีครับ บางระมาดเย่ บางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่พวกกูบางระมาดเย่เย่